สวัสดีค่ะ รายการพรหมวิหารสี่ค่ะ
ครับสำหรับวันนี้อาจารย์หญิงผมอาจารย์นัทก็มีโอกาสเดินทางมาที่วัดคูสัมพันธ์นะครับ เราก็มาเยี่ยมเยียนสถานที่ของวัดอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรี เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆและผู้ชม มาเยี่ยมชมกันอยู่ที่อุโบสถแห่งนี้สำหรับวันนี้คลิปนี้เราจะอยู่กันที่อุโบสถเป็นจุดใหญ่นะครับ เพราะว่าสถานที่บริเวณของวัดนี้ไม่กว้างมากมายจนเกินไป เราเห็นว่า วัดคูสัมพันธ์นี้นะครับ มีอุโบสถที่สวยสดและงดงามที่มีการปฏิสังขรณ์บูรณะซ่อมแซมทาสีใหม่นะครับ ก็เสร็จไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับ แล้วสำหรับคลิปนี้เราก็จะพาเพื่อนๆและผู้ชมเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของอุโบสถ เราจะมาปักหลักอยู่กันที่บริเวณตรงนี้ ก็เรียกว่าเรามาชมความสวยและความงดงามของอุโบสถนะครับ เราก็อยากจะขอ เชิญชวนเพื่อนๆนะครับ และผู้ชมที่กำลังติดตามชมอยู่ในคลิปนี้ถ้ามีโอกาส ก็ลองติดตามกันมาที่วัดคูสัมพันธ์นะครับ จังหวัดปราจีนบุรี ก็อยู่ไม่ไกลจาก สี่แยกโคกปีบนะครับ อยู่ไม่ไกลจากสี่แยกโคกปีบ ก็สามารถที่จะเดินทางเข้ามาเยี่ยมเยียนสถานที่ของวัดมาไหว้พระมาทำบุญนะครับ เพราะว่าบริเวณสถานที่ของวัดนี้มีไม่กว้างมาก แต่ว่า อุโบสถนี้เป็นเอกลักษณ์นะครับ สวยงามมาก บริเวณรอบๆอุโบสถนี้ก็ มีปู่ท้าวเวสสุวรรณอยู่4ทิศนะครับ มีท้าวเวสสุวรรณ4ทิศ แล้วก็มีบนขอบรั้วกำแพงก็เป็นธรรมจักรนะครับ ก็เรียกว่าเป็นอุโบสถที่สวยงามมาก อีกวัดหนึ่งเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้เราจะชมกันอยู่แค่ภายนอก เพราะว่า สำหรับคลิปนี้เราไม่ได้เข้าไปในโบสถ์นะครับ หรือว่าไม่ได้เข้าไปในอุโบสถยังไงก็ติดตามชมกันให้จบนะครับ แค่10 กว่านาทีเราจะอยู่กันตรงนี้เพื่อเป็นการเผยแผ่วัดช่วยพระศาสนาอย่างน้อยๆ นะครับ เป็นรายการบุญก็ขอให้เพื่อนๆและผู้ชมถ้ามีโอกาสถ้ามีเวลาเดินทางเข้าวัดไหว้พระทำบุญสร้างบุญสร้างกุศล บุญกุศลนี้จะติดตัวเราไปได้ทุกเมื่อนะครับ มิฉะนั้นเวลาที่เรายังมีอยู่พยายามสร้างความดีทำบุญทำกุศล สร้างบุญสร้างกุศลกันเยอะๆนะครับ บุญกุศลนี้ไม่ไปไหนเลย เราทำเราได้ เพื่อเป็นการนำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่วัดคูสัมพันธ์แห่งนี้นะครับ เราอยากจะขอเชิญชวนพี่ๆน้องๆและท่านผู้ชมและเพื่อนๆนะครับ ที่ชอบท่องเที่ยวไปตามวัดตามสถานที่ต่างๆ ถ้ามีโอกาสก็ติดตามมานะครับ วัดคูสัมพันธ์นี้นะครับ อยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ เราก็อยากจะ เชิญชวนนะครับเข้าวัดสร้างบุญสร้างกุศลเวลาที่ยังเหลืออยู่ขยันหมั่นทำบุญกันนะครับแล้วจะดีเองสำหรับวันนี้อาจารย์หญิงก็บอกว่าอากาศร้อนแต่ไม่เป็นไรเราก็จะพยายามนำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมเยี่ยมชม อุโบสถกันไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่า เราอยู่ รู้สึกว่าจะค่อนข้างจะห่างไกลจากอุโบสถเลยนะครับค่อนข้างจะห่างไกลจากอุโบสถวันนี้รู้สึกเหนื่อยมันร้อนมากนะครับร้อนวันนี้แดดร้อนจริงๆนะครับเพื่อนๆและผู้ชมร้อนจัดเลย นะครับ ผมอาจารย์นัทเป็นผู้บรรยายอาจารย์หญิงก็ เป็นผู้นำพานะครับให้กับเพื่อนๆผู้ชมได้เยี่ยมชมบริเวณสถานที่ก็เดี๋ยว ช่วงท้ายๆรายการก็เยี่ยมชมบริเวณสถานที่สักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า สำหรับสถานที่ของวัดแห่งนี้ก็มีไม่กว้างมากมายจนเกินไปนะครับเพราะว่าเรานำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆและผู้ชมได้ดูนะครับถ้ามีโอกาสแล้วก็ติดตามกันมานะครับ เพราะว่า วัดคูสัมพันธ์นี้ก็อยู่ไม่ไกลจาก สี่แยกโคกปีบหรือว่าวัดโคกปีบนะครับถ้าท่านมีโอกาสเดินทางมาแล้วก็สามารถจะไปไหว้พระหลายวัดได้เลยนะครับอยู่ในบริเวณย่านเดียวกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเพื่อเป็นการเผยแผ่เพื่อเป็นการพูดคุยนะครับ ขอเชิญชวนเพื่อนๆและผู้ชมถ้ามีโอกาสไปตามวัดตามวานะครับไปตามสถานที่ต่างๆก็ขอให้สร้างบุญทำกุศล ทำบุญถวายค่าน้ำค่าไฟทำบุญใช้หนี้สงฆ์ทำบุญถวายสังฆทานนะครับบางวัดอาจจะมีรายการบุญปิดทองลูกนิมิตนะครับเราก็ไปปิดทองลูกนิมิตกันทำบุญถวายสังฆทานนะครับเพื่อสร้างอานิสงส์สร้างบุญสร้างกุศลของพวกเรามิฉะนั้น วันนี้ อาจารย์หญิงผมอาจารย์ณัฐโหราศาสตร์ ก็ ขอเป็นสะพานบุญนะครับให้กับผู้ชมและเพื่อนๆที่กำลังติดตามอยู่ในช่องนะครับ Nasiri Temple ถูกใจแล้วฝากด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์หญิงและผมอาจารย์ณัฐเราจะได้นำเสนอเกี่ยวกับสถานที่ของวัดและเผยแผ่วัดให้กับเพื่อนๆและผู้ชมได้ดูได้ชมกัน ให้ยาวนานที่สุดนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้ก็ติดตามชมนี้ก็เป็นบริเวณสถานที่ ลานวัดนะครับตรงนี้ก็เป็นศาลาการประเรียนนะครับ แล้วก็ข้างในเข้าไปก็เป็นหอระฆังนะครับ บริเวณด้านซ้ายมือก็เป็นศาลาอีกหลังหนึ่ง สำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณอุโบสถแล้วนะครับ บริเวณด้านบนก็เป็น พระอินทร์นะครับหรือว่าพระอิศวรนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณรอบๆนะครับ ก็มีเสมารอบๆอุโบสถนี้สวยงามมากนะครับทาสีลักษณะสีไข่ไก่อ่อนๆนะครับพื้น แล้วก็ช่วงบนก็จะเป็นสีแดง งดงามมากเลยนะครับเราก็นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ออกสู่สายตาเพื่อนๆและผู้ชมที่ชอบดูตามวัดชอบท่องเที่ยวตามวัดไหว้พระตามวัดเราคิดว่าถ้ามาที่นี่คงจะไม่ผิดหวังนะครับ เพราะว่าบริเวณสถานที่ตรงนี้มีไม่กว้างมากมายจนเกินไปนะครับ เราก็ถือว่าเรามาร่วมบุญกันนะครับ ติดตามชมในคลิปนี้ เกี่ยวกับรายการวัดต่างๆ เราก็จะพยายามนำเสนอ เรานำเสนอที่ผ่านๆมามีทั้งวัดใหญ่ มีทั้งวัดที่เจริญแล้วนะครับ มีทั้งวัดที่เจริญรุ่งเรืองอย่างมากมาย แล้วก็มีวัดระดับกลางๆ ก็พอมีพี่น้องสาธุชนเดินทางเข้าไปนะครับ ไหว้พระทำบุญทำกุศลกัน แล้วก็มาจนถึงระดับที่ยังไม่มีพี่น้องประชาชนยังไม่มีเข้าวัดกันเลย ก็มีเยอะแยะไปนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ก็ยังไม่มีพี่น้องประชาชนเดินทางมาร่วมบุญกับทางวัดมากมายเท่าไหร่เลยนะครับ เราก็อยากจะนำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ขอเชิญชวนนะครับ ถ้ามีโอกาสก็ติดตามพวกเรามานะครับ มาไหว้พระมาทำบุญเยี่ยมชมบริเวณสถานที่มาทำบุญถวายสังฆทานกับหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสนะครับ เราก็ ขอเป็นสะพานบุญนะครับ เพราะว่า วัดที่จะมีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นได้ก็ต้องผ่านการมาจากวัดเล็กๆก่อน ผ่านการมาจากวัดเล็กๆที่ยังไม่มีผู้คนเข้านะครับ เราก็จะพยายามนำเสนอและตีแผ่ออกไปให้กับเพื่อนๆและผู้ชมที่ สนใจเกี่ยวกับเรื่องวัด สถานที่ของวัดทำบุญกับวัด ถ้าเห็นแล้วก็ เกิดศรัทธาก็มาเลยนะครับ มาร่วมบุญกันที่วัดคูสัมพันธ์แห่งนี้นะครับ อยู่ไม่ไกลจากวัดโคกปีบนะครับ ก็อยู่ติดถนนใหญ่สายปราจีนบุรีอำเภอพนมสารคามนะครับ สะดวกสบายนะครับ เราก็อยากจะนำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ ให้กับ เพื่อนๆและผู้ชมได้ดูได้ชมกัน ซุ้มบริเวณปากทางเข้าของวัดก็อยู่ติดถนนสายอำเภอพนมสารคามจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ก็ มีซุ้มทางเข้าก็มีท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณประดิษฐานอยู่ที่บริเวณซุ้มทางเข้า2ตนนะครับ เราก็นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ให้กับเพื่อนๆและผู้ชมได้ดูได้ชมถ้ามีโอกาสจะได้ติดตามพวกเรามาสำหรับวันนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมานะครับ ตอนนี้ก็มี รถคุณแตนนะครับ วิ่งผ่านไปแล้ว1คันนะครับ ก็บริเวณลานวัดตรงนี้ก็เป็นทางเข้าออกของหมู่บ้านด้วยนะครับ ก็จะมีพี่น้องประชาชนวิ่งเข้าวิ่งออกในทางเส้นนี้เป็นประจำนะครับ สำหรับวันนี้ ผมอาจารย์ณัฐและอาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและผู้ชมนะครับ มาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่มาไหว้พระกับสถานที่นะครับ ถ้ามีโอกาสแล้วก็ขอให้เดินทางติดตามพวกเรามานะครับ เราก็จะนำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ให้กับเพื่อนๆและผู้ชมได้ดูได้ชมกัน ถ้ามีโอกาสก็อย่าลืมนะครับ มาร่วมทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลกันที่วัดแห่งนี้สำหรับวันนี้ อาจารย์หญิงผมอาจารย์ณัฐก็ มีโอกาสเดินทางมา ก็ถือว่ามาร่วมบุญกันนะครับ ยังไงก็ช่วยติดตามกันให้จบคลิปนะครับ ถูกใจแล้วฝากด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ สำหรับวันนี้ผม อาจารย์ณัฐเป็นผู้บรรยาย อาจารย์หญิงก็เป็นผู้นำพาเป็นผู้ถ่ายทำนะครับ ก็นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่เพื่อบุญเพื่อกุศล เพราะว่าอย่างน้อยๆการที่เรานำเสนอและเผยแผ่วัดออกไปสู่สายตาพี่น้องสาธุชนนี้ เราทำด้วยใจศรัทธานะครับ เราเชื่อเหลือเกินว่า เราทำแล้วบุญกุศลนี้ เราต้องได้แน่นอนนะครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆและผู้ชมที่ชมแล้วก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกันกดไลค์และกดแชร์ออกไป ท่านก็ได้บุญได้กุศลมหาศาลเช่นเดียวกัน โดยที่ท่านตั้งใจนะครับ ไม่ต้องใช้ปัจจัยเลยแม้แต่บาทเดียวท่านก็ได้บุญเต็มๆเพราะเราช่วยกันนะครับเผยแผ่วัดออกไป เพื่อบุญเพื่อกุศลนี้ก็ขอให้ พี่น้องสาธุชนที่กำลังติดตามก็ขอให้มีความสุขมีความเจริญกันนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ถ้ามีโอกาสก็ทำบุญกันนะครับ จะเป็นวัดใกล้บ้านวัดไกลบ้านวัดตรงไหนก็ตามแต่ก็ขอให้เราได้ทำนะครับ อานิสงส์แห่งบุญนี้ไม่ไปไหนสำหรับช่วงนี้มาถึงช่วงท้ายรายการเดี๋ยวเราก็จะอำลาพาจากกันตรงนี้เลยสำหรับคลิปนี้อาจารย์หญิงก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เป็นกำลังใจ ผมอาจารย์นัทก็ขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจช่วยกันติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ก็อย่าลืมช่วยกันเผยแผ่ออกไปด้วยนะครับ เดี๋ยวสักครู่เราก็จะอำลาพาจากกันแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพระธรณีนะครับที่อยู่บริเวณทางเข้านะครับ เราหวังว่าถ้าท่านมีโอกาสก็จะได้ติดตามพวกเรามานะครับ ที่วัดคู้สัมพันธ์แห่งนี้จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ อยู่ไม่ไกลจากวัดโคกปีสำหรับคลิปนี้หมดเวลาแล้วครับ สวัสดีครับ